สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้นะมาทำขนมปังหน้าไก่ให้ดูนะก็มีไก่บดรสดีพริกไทยซีอิ๊วขาวจ้า แล้วก็ ผักชีหั่นนะ เราก็ผสมด้วยกันทุกอย่างเลยจ้าแล้วก็ใส่ไข่นะใส่ไข่ไปเยอะหน่อยจริงๆแล้วใส่ฟองเดียวก็พอมันเลยเป็นน้ำนะ เสร็จแล้วแล้วก็ขนมปังแล้วก็แบ่งเป็น4ชิ้นนะหรือจะแบ่งเป็นสามเหลี่ยมก็ได้แล้วแต่ตามใจชอบเลยจ้าแล้วก็เอามา วางไว้นะบน เอาเนื้อไก่เนี่ยจะวางบนขนมปังแล้วก็ทอดนะเอาเนื้อไก่เนี่ยคว่ำลงไปในน้ำมันก่อนนะแล้วเราก็มาผสม กันต่อเลยจ้าเนื้อแดดเดียวนะวันนี้นะทำเนื้อแดดเดียวด้วยก็มีงาขาว
Ska köpa en sån där.
แล้วก็มีอะไรล่ะพริกไทยหั่นนะแล้วก็ซีอิ๊วก็ใส่ลงไปจะซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสแม็กกี้ใส่ลงไปแล้วก็หมักทิ้งเอาไว้จ้าแล้วก็มีหมูย่างนะหมูย่างก็มีรากผักชีกระเทียมพริกไทยตำละเอียดแล้วก็ซีอิ๊วดำซอสแม็กกี้ซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำตาลจ้าแล้วก็ผสมทุกอย่างรวมกันเลย นั่นแหละ แล้วก็ทิ้งมันเอาไว้อย่างนั้นเลยจ้ะนะทิ้งไว้ก็เกือบชั่วโมงอยู่ระหว่างรอเราก็ไปล้างแปรงแต่งหน้ากันเลยจ้ะคือน้าบอกไว้แล้วนะวันนี้ทำหลายอย่างก็ล้างแปรงแต่งหน้านะเสร็จไปเรียบร้อยแล้วก็รีดผ้าไปได้เป็นบางส่วนนะ แล้วก็ยังเหลืออีกเยอะเลยที่จะต้องรีดเท่าที่เห็นนะจ๊ะไม่รู้เมื่อไหร่นะจะเสร็จนะ ขอหายใจก่อน เสร็จแล้วเราก็มาย่างหมูกันเลยหลังจากที่ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง45นาทีประมาณนั้นแหละย่างหมูนะก็เสร็จละเนื้อนะไม่ทอดให้ดูนะวันนี้นะก็มีข้าวเหนียวจ้า แล้วก็เนื้อแดดเดียว หมูย่าง
Jag tror hon
ลาบไก่นะก็ไม่ได้ทำให้ดูเพราะว่าเคยทำไปหลายรอบแล้วแล้วก็
förlängning på madrassen.
อย่างที่เห็นขนมปังหน้าไก่จ้า แล้วเราก็มาชิมกันเลย นี่นะก็ชิม ขนมปังหน้าไก่ก่อนนะ <coughs> มันก็อร่อยอร่อยดีอยู่จ้ะ อร่อยใช้ได้เลยแหละเป็นอะไรที่ใครเขาชอบหลายๆอย่างนะไม่รู้เหมือนกันว่าพูดลงไปซ้ำกันไปเนี่ยมันจะไอ้นี่หรือเปล่า แต่ก็อาจจะสับสนกันบ้างนะน้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ น้าเจอ อัดไปแล้วอ่ะนะ นั่นแหละแล้วก็เป็นลาบนะ ก็ชิมกันไป หมูก็อร่อยนะลาบก็อร่อยใช้ได้เลยวันนี้นะไม่ได้ทำเผ็ดมากเพราะว่าแฟนลูกสาวก็มากินข้าวที่บ้านด้วย แล้วก็อะไรล่ะเนื้อแดดเดียว เนื้อแดดเดียวนะว่าเค็มไปหน่อยแต่กินกับข้าวนะก็พอดีแหละแต่คนอื่นเขาบอกว่ากำลังพอดีเลยจ้ะยังไงก็แค่นี้นะจ๊ะขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีแล้วก็มีวันที่ดีๆตลอดไปจ้าสวัสดีจ้า